น้ำหนักแห้งหรือ dry weight สำหรับคนไข้ฟอกไตนะคะที่ได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะน้ำหนักแห้งคือน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ คนนั้นๆในเวลานั้นๆนะคะน้ำหนักแห้งจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะน้ำหนักแห้งที่เหมาะสมคือหลังฟอกไปแล้วเราไม่มีอาการเหนื่อยไม่มีอาการเพลียไม่มีอาการเหนื่อยหอบคืนก่อนที่จะมาฟอกครั้งถัดไปไม่มีอาการบวมกดบุ๋มเอ็กซเรย์ปอดแล้วผลปอดปกติไม่มีน้ำท่วมปอดนะคะอันนี้เรียกว่าภาวะ dry weight ที่เหมาะสมนะคะก็ให้ทุกคนไปดู dry weight ของตัวเองนะคะไปถามพี่พยาบาลดูก็ได้ว่า dry weight ของเราเนี่ยเท่าไหร่และสังเกตอาการหลังจากฟอกเสร็จแล้วว่าเรามีอาการผิดปกติหรือเปล่าถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบกลับมาแจ้งพี่พยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการเหนื่อยเกินไปเพลียเกินไปกลางคืนหายนอนแล้วแบบหายใจไม่ได้นอนไม่หลับนอนหลับไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝากเอาไว้สำหรับหลายๆคนที่ฟอกเลือดอยู่นะคะสังเกต dry weight ของตัวเองและสังเกตอาการผิดปกตินะคะถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรแสดงว่าน้ำหนักอันนั้นเป็นน้ำหนักแห้งที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณแล้วค่ะสวัสดีค่ะ